ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายวัชรินทร์ กงแก่เท้า หรือพ่อแบม ชาวบ้านกกอกเกี่ยวกับ การแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตน เพราะนายวัชรินทร์เป็นหนึ่งในพยานสำคัญในคดีน้องชมพู่ โดยเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าว และเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบเจอกับลุงพลอยู่ในสวนยางใกล้บ้านตัวเอง ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่ง ในวันนี้นายวัชรินทร์ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม นายวัชรินทร์กล่าวด้วยว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงเวลาก่อนเที่ยงประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ตนพบเห็นป้าแตนกับครอบครัวบริเวณหน้าบ้านของตน ซึ่งตนได้ยินอีกฝ่าย พูดคุยกันว่าน้องชมพู่หายตัวไป แต่ขณะนั้น ตนคิดว่าน้องชมพู่แค่ออกไปเล่นนอกบ้าน ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ตนได้พูดคุยกับป้าแตนบริเวณใกล้ๆกับหน้าบ้านของเขา โดยพูดคุยกันว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ตนและป้าแตน ได้ยินเสียง ดังคล้ายคนคุยของเก่า ขยะริมถนน ซึ่งป้าแตนบอกกับตนว่าค่อยนึกว่ามีคนเอาชมพู่มาส่ง ส่วน ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตนไม่พบเห็นและไม่ได้พูดคุยกับป้าแตน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตน ว่ายุ่งเกี่ยวกับศพ ของน้องชมพู่ ตนคาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงมีเหตุผล และหลักฐานรวมถึงแนวทางในการทำงานอยู่แล้วทั้งนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาป้าแตนก็เอ็นดูและ รักน้องชมพู่ โดยตนไม่อยากพูดอะไรมากและไม่อยากคาดเดาอะไร ตนขอพูดความจริงเท่าที่ตนทราบเพียงเท่านี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับตาชาญ หลาโพ ตาของน้องชมพู่ กล่าวว่า ตนยังไม่ทราบถึงรายละเอียดในเรื่องนี้ แต่ตนก็ พอจะรู้กระแสข่าวว่าแม่น้องชมพู่เตรียมที่จะฟ้องร้องคนในครอบครัว ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะฟ้องร้อง จริงๆหรือไม่ ตนจึงตอบไม่ได้เพราะไม่ได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่ายทั้งนี้ หากการฟ้อง เกิดขึ้นจริงๆ ตนก็คงต้องเข้าไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่าย เพื่อถามถึงสาเหตุที่มาที่ไป เพราะตนเคยห้ามปรามให้ลูกๆ เลิกพูดพาดพิงกันบนโลกออนไลน์แล้ว ตนไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์อะไร หรือเพียงต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ สำหรับความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ มันรู้สึกจุกอก เพราะคดีของน้องชมพู่นั้นยืดเยื้อมานาน และขณะนี้คนในครอบครัวเดียวกันจะมาฟ้องร้องกันอีก ตนจึงรู้สึกเสียใจและไม่อยากให้เกิดการฟ้องร้องกันขึ้น นอกจากนี้นะครับ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพนะครับ ป้าแตนยังได้เปิดตัว และบวงสรวงบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทที่บริเวณลานพระพรหมภายในบ้านพัก หมู่บ้านกกอกแต่ที่ชาวเน็ตสังเกตก็คือวันจดทะเบียนบริษัทตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งเป็นวันหายตัวไปของน้องชมพู่ ทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายชัยพลและนางสมพรให้ข้อมูลว่าวันนี้ตนไม่อยู่บ้านเนื่องจากนำรถตู้คันใหม่ น้องใบบุญไปทำเบาะใหม่ซึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตจับผิดเรื่องของโลโก้บริษัทตนได้นำพญานาคมาใส่ในโลโก้ยืนยันว่าลวดลายเป็นลวดลายใหม่ ไม่ซ้ำกับของใคร จึงเชื่อว่าไม่น่าจะละเมิดลิขสิทธิ์ใครอย่างแน่นอนส่วนประเด็นที่จดทะเบียนบริษัทตรงกับวัน หายตัวไปของน้องชมพู่นั้นพวกตน ได้ไหว้วาน ให้คนไปจดทะเบียนแทน หลังจากดูฤกษ์ตรงกับวันสิบห้าค่ำเดือนหก ปีฉลู เป็นวันพระ จึงไม่ได้สังเกตว่าจะไปตรงกับวันหายตัวไปของน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แม่ชมพู่ตัดขาดญาติลั่นฟ้องคนแขวะ ความคืบหน้าล่าสุดกรณีแม่น้องชมพู่ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเองเพื่อแจ้งข่าวให้กับแฟนๆทราบว่าขณะนี้กำลังเตรียมข้อมูลให้ทนายความส่วนตัวเพื่อดำเนินคดีฟ้องร้องกับคนในครอบครัวหลังจากปรึกษาหารือกันแล้วว่า ผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่งกล่าวหาและพูดจาพาดพิงทำให้ได้รับความเสียหาย และสังคมเกิดความเข้าใจผิดในตัวของแม่น้องชมพู่ ขณะที่น้าต่ายนางจุไรพรสุขพันธ์และน้าแต่นายนรินทร์หลาโพได้ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเองผ่านทางช่อง YouTube เช่นกันโดยมีการพูดถึงบุคคลหนึ่งว่าแม่น้องผลไม้ทำไมจะต้องถอนฟ้องและไม่ดำเนินคดีกับบางคน แต่กลับยืนยันจะดำเนินคดีกับคนในครอบครัวและยังพูดจะมอบโลงเย็นให้หมายถึงขู่ฆ่าหรือไม่ทั้งนี้หากถูกฟ้องร้องจริงก็จะฟ้องกลับทันทีเช่นกัน ซึ่งล่าสุดนะครับทีมข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แม่น้องชมพู่ไม่อยู่บ้านเนื่องจากเดินทางไปไหว้พระที่พระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนมกับนายอนามัยวงศ์ศรีชา สามีและลูกสาว ทีมข่าวจึงได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่ ให้ข้อมูลว่าตนถูกพาดพิงมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ตัวเอง ตนจึงได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าจะสามารถจัดการอย่างไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐาน แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะฟ้องร้องหรือไม่ เป็นเพียงการเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ก่อน โดยหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงมาถึงตนเกิดขึ้นอีก ไม่เช่นนั้น ตนคงจะต้องฟ้องร้องจริงๆ โดยสาเหตุของการปรึกษานายอัจฉริยะเกิดขึ้นจากที่ตนรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ตนตั้งใจทำงานขายผ้าและมุ่งมั่นที่จะดำเนินคดีเกี่ยวกับน้องชมพู่เท่านั้น แต่ตนถูกพาดพิงเรื่องอื่นๆไม่หยุด ซึ่งตนคิดว่าหากทนต่อไปก็คงเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นการระเบิดออกมาอาจจะเจ็บครั้งเดียวและจบ ตนจึงอยากรู้ว่าถ้าฟ้องร้องจะเป็นอย่างไรต่อไป ทั้งนี้เมื่อคนในครอบครัวมีปัญหา ตนเชื่อว่าตายายคงหนักใจ แต่หากคิดแบบเป็นกลางตายายควรจะเข้ามาเป็นตัวกลางและตักเตือนให้ต่างฝ่ายต่างหยุด แต่ขณะนี้ยังไม่มีการเข้ามาเป็นตัวกลาง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พระพลรับป้าแตน เคราะห์หนัก แนะถือศีลสามเดือน รับเตือนป้าแตน ย้ายหนีกกอก มีสิทธิ์รอด ทีมข่าวได้เดินทางไปยังวัดดานพระอินทร์ พระครูวินัยทร อนุชา อธิปัญโยหรือพระอาจารย์พล เจ้าวาดวัดดานพระอินทร์บอกว่าตนพอจะทราบเรื่องที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่บ้าง เนื่องจากป้าแตนและลุงพลได้เดินทางมาพบกับอาตมาที่วัด เพื่อทำบุญกฐินจำนวน ห้าพัน บาท นัดกันไว้ล่วงหน้านานแล้ว เพื่อเจิมรถตู้ แต่สุดท้ายรถตู้เอาไปแต่งเครื่องเสียง จึงไม่ได้นำรถมา โดยเมื่อวานนี้ป้าแตนบอกกับอาตมาด้วยท่าทีที่มึนงง ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา อาตมาจึงได้เตือนสติป้าแตนและลุงพลให้ตั้งสติและใจเย็นๆ ทั้งนี้อาตมาเคยดูดวงให้กับป้าแตน พบว่าภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงป้าแตนตกเคราะห์ชง อาจพบเคราะห์ที่ไม่คาดคิด ขอให้ทำบุญใส่บาตรเพื่อเสริมดวง ส่วนดวงลุงพลในเดือนกันยายน ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงลุงพลตกกาลกินี โดยปัญหาจะเกิดจากตัวเอง หากไม่ระวังแล้วสร้างประเด็น จะทำให้ปัญหาวิ่งเข้ามาหา อาจจะทำให้คดีความงอกเพิ่มขึ้นมาได้ ทั้งนี้ เวลาลุงพลอยู่ต่อหน้าอาตมา ลุงพล จะมีท่าทีที่สงบมาก แต่อยู่ลับหลังอาตมา ไม่รู้ อาตมาจึงอยากให้ทั้งลุงพลและป้าแตนหมั่นทำบุญและสงบสติอารมณ์ให้ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีดวงต้องออกจาก หมู่บ้านกกอก แต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีหรือไม่ ซึ่งอาตมาแนะนำไปว่าขอให้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างที่สักพัก เพราะหากยังอยู่ที่กกอก ไฟจะยิ่งถูกสุม โอกาสที่จะรอดคุกก็ยาก